ธนาคารใช่ไหม อ่า อันนี้ธนาคาร อันนี้อะไร สถานีตำรวจ
อื ม
เราต้อง
Police ใช่ไหม
เราต้องไปฝากเงินที่ไหน ธนาคาร อ่า โอเค
ห้า
แปดบุคคลใดในภาพ
แปด สาวแฝด
อ่าหนูฟังนะลูก บุคคลใดในภาพมีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือในกรณีเพลิงไหม้หรือไฟไหม้ อ่ะ ไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์เขาทำอะไร เขามาส่งไปรษณีย์ใช่ไหม
ตันครับ
ฟังนะลูก เขามาส่งไปรษณีย์ใช่ไหม มาส่งของใช่ไหม อ่า อันนี้อะไรเนี่ย ชาวนาเขาเกี่ยวข้าว มันเกี่ยวกับไฟไหม้ไหม
อืม
เขาไปเกี่ยวข้าวในไฟไหม้ไหม อันนี้อะไร
ไอ้เขาทำอะไรเขาทำอะไรอันนี้เขาอะไร
อัน อันนี้อะไรนักดับเพลิง
Flying Man ใช่ไหม
อืมอืม
อ่ะเร็ว
อ่า นักดับเพลิง เวลาไฟไหม้เขาต้องหาใคร
ข้อไหนเร็วติ๊ก
ชี้
นี่
อ่า ติ๊ก อ่า โอเค ถูกค่ะ ข้อเก้า เมื่อนักเรียนได้รับของเล่นจะแสดงอารมณ์แบบใด โกรธ ไม่ชอบ ดีใจ
ดีใจ
อ่า ดีใจ อ่า โอเคค่ะ อ่า โอเคค่ะ ข้อสิบ ขนมชนิดใดไม่ได้ทำมาจากข้าว ดูสิ ข้าวต้มมัด ทำมาจากข้าวไหม ฮะ ใช้ข้าวไหม มันมีข้าวไหม เมื่อกี้หม่ามีเรียกข้าวต้มมัดใช่ไหม แล้วนี่อะไร ขนมปัง ไอ้คุกกี้
ข้าวจี ข้าวจี
โอเค เดี๋ยวมา ข้าวจี่อ๋อ
ข้าวจี
อันนี้ข้าวจี่ก็นี่จากข้าวเหนียว
มันก็เคยเกมนี้หมด
อันนี้สายไหม อันนี้สายไหมทำจากข้าวเปล่า ใช่ไหม
ทำน้ำตาลครับ
มาตา
อันนี้เออ อันนี้สายไหมมันทำมาจากน้ำตาล อันนี้
ข้อไหนไม่ใช่ทำกับข้าวมั่งดูดิ
ข้อไหนมันทำไม่ได้
ข้อไหนขนมมันไหนไม่ทำจากข้าวมั่งข้อไหนดูดิ
อันนี้ข้าวต้มมัด ข้าวจี่ สายไหม
ข้อไหนเลยตอบอ่ะ
ข้อไหนไม่ใช่ข้าว
อันนี้ทำจากน้ำตาล
ดูสิ อันนี้ทำจากน้ำตาล
ทำจากข้าวเหนียวนี่จะข้าวเหนียวเหมือนกันอันไหนไม่ใช่ข้าวดูดิ
อืม ข้อไหนดูสิ ชี้
ตอบตอบดิ
หนูชอบกิน อืม หนูไม่ชอบกินไอ้ไหน หนูชอบกินไหนหวานหวานหนูอะ
ชอบกิน
อ่ะ อ่ะชี้
อันนี้
อ่ะ ปลา
ชอบกินใส่ใหม่แบบนี้ดิ
อืมเพราะแต่ แต่สายไหมเขาไม่ได้ทำมาจากข้าวนะ
ทำจาก ใช่ไหมทำจากน้ำตาล
เขาทำมาจากน้ำตาล
หนูเคยกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอออ่ะ
ครับ
ต่อไป
แต่มันมีหลายอัน
อ่ะฟังนะลูก ภาพใดเป็นส่วนประกอบของต้นกล้วย